โรงเรียนวัดโสมนัสตั้งอยู่ท่ามกลางชุมชนค้าขาย ผู้ปกครองส่วนใหญ่ทำงานตั้งแต่เช้า เด็กๆหลายคนต้องดูแลตัวเอง โรงเรียนของเราจึงเห็นความสำคัญของการปลูกฝังทักษะชีวิต และอาชีพให้กับนักเรียน เพื่อให้พวกเขาเติบโตอย่างมีคุณภาพ ทั้งกาย ใจ และปัญญา
จากแนวคิดของผู้บริหารและครูผู้มีหัวใจเพื่อเด็ก จึงเกิดเป็นโครงการละอ่อนคาเฟ่ คาเฟ่สร้างเด็ก ร้านกาแฟเล็กๆ ที่ซ่อนพลังการเรียนรู้ยิ่งใหญ่ โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้ปกครองและชุมชน ให้เด็กๆ ได้ฝึกฝนทักษะอาชีพ ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง
นี่ไม่ใช่แค่ร้านกาแฟ แต่เป็นห้องเรียนชีวิตจริงของเด็กๆ พวกเขาได้เรียนรู้การวางแผน การคิดคำนวณ การบริการ และการแก้ปัญหาทุกแก้วที่ชง ทุกขนมที่ทำ คือบทเรียนจริงที่ฝึกให้เด็กมีวินัย ซื่อสัตย์ และมีหัวใจแห่งผู้ประกอบการ
S Skill Competency ฝึกทักษะอาชีพจริง เด็กชงกาแฟ ติดฉลาก ขายสินค้า
M Management Discipline มีวินัยรับผิดชอบ เด็กเก็บโต๊ะ ล้างแก้ว ทำบัญชี
A Attitude Honesty ซื่อสัตย์สุจริต เด็กเก็บเงินเข้ากล่อง บัญชีรายวัน R Responsibility of Sufficiency ใช้ทรัพยากรอย่างพอเพียง เด็กเก็บของเข้าที่ ซ่อมแซมอุปกรณ์
T ทีม Public Mind ทำงานเป็นทีม มีจิตอาสา เด็กร่วมกันบริจาคของ จัดงานสาธารณะ
ละอ่อนคาเฟ่ขับเคลื่อนด้วยหลัก Smart โสมนัสโมเดล ปลูกฝังให้เด็กมีทั้งทักษะชีวิต ความรับผิดชอบ และจิตอาสา เพื่อให้พวกเขาเติบโตเป็นพลเมืองดี มีคุณธรรม และมีอาชีพอย่างสุจริตในอนาคต จากร้านเล็กๆ ภายในโรงเรียน พวกเขาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เริ่มจากเมนูจากสมุนไพรในสวนของโรงเรียน เปิดช่องทางออนไลน์ ให้ลูกค้าสั่งล่วงหน้า และขยายกลุ่มลูกค้าสู่ชุมชนรอบข้างได้อย่างภาคภูมิใจ ทุกคนในร้านมีหน้าที่ของตนเอง ทั้งฝ่ายขาย
ละอ่อนคาเฟ่ยินดีต้อนรับค่ะ Hello, welcome to La On Cafe. Would you like to order something? You can sit over here. We have Americano, orange Americano, we have matcha Americano, we got Thai tea Americano, we got espresso, latte, mocha, cappuccino, and for the tea we have green tea,
โอ เค
Thai tea, and for the kids menu we have Ovaltine, lava, cocoa, and cocoa lava. Would you like
มอคค่าโอเค
ฝ่ายผลิต ฝ่ายบัญชี ฝ่ายคลัง และฝ่ายการตลาด ทำให้เด็กๆ ได้เรียนรู้การบริหารจัดการแบบครบวงจร พร้อมปลูกฝังความรับผิดชอบ และจิตสำนึกในการทำงานร่วมกัน ทุกบาทที่เด็กๆ หามาได้ไม่เพียงเป็นรายได้ แต่เป็นบทเรียนชีวิต พวกเขาแบ่งรายได้เพื่อเป็นทุนสำรอง ปันผลแก่เพื่อนๆ และเพื่อสาธารณประโยชน์ นี่คือการเรียนรู้เรื่องการให้ที่ยิ่งใหญ่กว่ากำไรใด ๆ จากร้านกาแฟเล็กๆ ในโรงเรียนวัดโสมนัสวันนี้ ละอ่อนคาเฟ่ได้กลายเป็นเวทีใหญ่ที่เปิดโอกาสให้เด็กๆ ได้แสดงศักยภาพ เรียนรู้จากประสบการณ์จริง และเติบโตด้วยความภาคภูมิใจ พวกเขาได้มีโอกาสออกร้านในงานต่างๆ ถ่ายทอดเมนูฝีมือตัวเองให้กับหลากหลายลูกค้าที่ผ่านเข้ามา
ได้เรียนรู้การนำเสนอ การบริการ และการทำงานร่วมกันในโลกจริง และทุกครั้งที่ได้รับคำชม ได้รับรางวัล หรือเพียงแค่รอยยิ้มจากลูกค้า นั่นคือกำลังใจที่ทำให้ละอ่อนคาเฟ่ก้าวเดินต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง เพราะที่นี่ไม่ใช่แค่ร้านกาแฟ แต่คือห้องเรียนชีวิต ที่สอนให้เด็กๆ รู้จักการให้ การทำงานด้วยใจ และเติบโตเป็นคนดีของสังคม ทุกแก้วเต็มไปด้วยความตั้งใจ และทุกยิ้มคือความภูมิใจของพวกเรา